SPORTNEWS สี่ฟันธงนะวิเคราะห์ฟุตบอลสวีเดนออลสเวนส์คานคู่ระหว่างคัลมาร์พบบรอมมาปอชคาน่านะคู่นี้คิกออฟกันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับเรทราคามาทางคัลมาร์เป็นต่อที่ลบสิบครับฟันธง low score ว่าเชียร์ทีมเยือนได้จ้าด้วยผลประกาศใดไปฟังทัศนะกันคัลมาร์ได้ทีมอันดับสามจากท้ายตารางเกมล่าสุดเนี่ยคืนฟอร์มเบียดเอาชนะ เอ เค มาด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะน่าจะปลุกความมั่นใจได้ไม่น้อยเลยครับว่าเกมนั้นนี้วางระบบ สี่ สี่ สอง นะครับลาแซนตรานะครับคุมเกมรับมีโจนาธานลิงกับทางด้านจาคอบเทนสโคนะครับเดินเกมริมเส้นสองฝั่งสนับสนุนแนวรุกที่นำมาโดยดิโนอิสลาโมวิชนะฝั่งบรอมาปอชคาน่านะก่อนเกมมีแต้มนำเจ้าบ้านอยู่สองแต้มนะผลงานล่าสุดเนี่ยสะดุดแพ้เอฟบอร์ศูนย์ประตูต่อสามเป็นการแพ้นัดแรกในรอบห้านัดหลังเกมนั้นนี้คาดว่าวางระบบ สี่ สี่ สอง นะอเล็กซานเดอร์ อิบราฮิมสันนะคุมเกมรับแดนกลางนำโดยวิลเมอร์โดเดฟองนะสนับสนุนกองหน้าที่ใช้บริการทางด้านนิโคล่าราชิตนะที่ยิงไปแล้วเจ็ดประตูนำทัพโดยเกรดบอลเนี่ยถือว่าสูสีนะมองว่าเกมนี้ออกได้ทุกหน้าเลยแต่ฟอร์มบรอมาปอชคาน่า แม้ฟอร์มบรอมาปอชคาน่านะที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะพลาดท่าผิดหวังด้วยการพ่ายแพ้มากก็ตามนะแต่อย่างไรก็ตามด้วยคุณภาพความสม่ำเสมอเนี่ยฝั่งผู้มาเยือนดูจะดีกว่าเล็กน้อยนะงานนี้น่าเชียร์บรอมาปอชคาน่านะงานนี้น่าจะมีแต้มติดไม้ติดมือกลับไปครับฟันธง low score นะว่าคู่นี้บอมมาปอชคาน่านะดีพอที่จะยันเจ้าคัลมาร์เป็นอย่างน้อยนะครับรับทีเด็ดเพิ่มสมัครสมาชิกกดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ